สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ พาเลาะพากินจ้า วันนี้จะพาไปที่ไหนค่อยติดตามกันอีกนะจ้า อยากเข้ากล้องนะคะ วันนี้อยากเข้ากล้องนะเนี่ย สร้างสรรค์ได้สวยงามมากนะคะ ฝูงนกน้ำค่ะ ตายแล้วทำไมภาพมันสั่นแท้ล่ะพี่น้องคะวันหลังจะหาไม้กันสั่นมาแล้วนะคะเนี่ย เสียดายว่าเดินเข้าไปใกล้ๆนกไม่ได้นะคะทุกคนค่ะเขาล้อมไว้ค่ะ สำหรับนกน้ำนะฮะ ภาพสั่นไปนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ นกน้ำเยอะมากค่ะ จ้ะ ทั้งนกน้ำทั้งเป็ดทั้งห่านนะคะผสมผสานกันค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงามฝูงนกน้ำเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะเราจะดูวิวสูงๆด้วยกันเลยค่ะทุกๆคนค่ะ คุณชายก็รออยู่จักรยานนู้นค่ะ เขามีหอขึ้นมาข้างบนด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนหอคอยค่ะสูงนิดนึงค่ะ ให้ดูวิวสูงๆหน่อยหนึ่งจ้า วิวทิวทัศน์สวยงามมากด้วยค่ะ ฝูงนกน้ำก็เยอะมาก จ้า โอ้นกน้ำค่ะ สำหรับทริปพาชมนกน้ำพาชมธรรมชาติ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ดีๆเด้อค่ะ หวังว่าคงชอบกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ จบด้วยหงส์ตรงนี้เลยค่ะ หงส์เป็นหงส์ในยามน้องนั้นเป็นกานะคะ นู่นแหละค่ะหอคอยที่ขึ้นไปเมื่อกี้ค่ะ